I wrote a ballad inside of her body, shawty sang perfectly syncopated with me. I told her, baby, I'm burning up, probably gotta be blossoming soon, so hold on to see. Love and sleep, algorithm by sheets. She shake her gluteus maximus to the flow of the beat. She a vegan and she don't eat meat. Well, that's a lie. Agave lips and they taste so sweet. It's so divine. She's last.
ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะคะ เป็นเวลาเจ็ดโมงสี่สิบห้าคือตาบวมมากง่วงมากอะทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนอะนอนไปตอนประมาณตีสามครึ่งนะคะจัดกระเป๋ากันแบบไม่เสร็จแล้วของอะสรุปอะมันเยอะกว่าที่คิด ตอนนี้ก็มาตรวจ เอ ที เค ก่อนนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะบินเนี่ยเราจะต้องมีผลตรวจต้องภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะของอเมริกาเราก็เลยมาตรวจที่สนามบินเลยมันจะง่ายกว่า แล้วก็result มันจะได้ไม่เกินด้วย เพราะว่ากว่าที่เราจะบินไปถึงอเมริกาแล้วลงในประเทศอเมริกาเดี๋ยวมันจะเกินนะคะ เพราะมันบินไกล ตรวจ เอ ที เค ของที่สนามบินสุวรรณภูมิอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินออกมาข้างนอก มันจะเป็นตรงจุดที่พวกแท็กซี่โดยสารสาธารณะนะคะ อ๋อเรียบร้อยแล้วเหรอคะ เร็วมากอะ ทำไมเร็วจัง ไม่รู้เขาจิ้มแบบฟุบฉันยังไม่ทันถ่ายเลย ฉันคิดว่าเดี๋ยวเขาจะต้องแบบจิ้มอีกข้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจิ้มข้างเดียวแล้วมันจิ้ม
I wrote a ballad inside of her body, shawty sang perfectly syncopated with me. Mm-hmm. I told her, baby, I'm burning up, probably gotta.
เกิดอะไรขึ้นคะ วิ่งช้อปปิ้งจนจะตกเครื่องบิน เกือบตกเครื่องแล้ว Final Call ตอนมาถึงพอดี <gasps> เกือบตาย ทุกคนตัวนี้คือแบบตัวเปียกไปหมด อุ้ยแต่ที่นั่งโอเค อันนี้ใจนั่งเป็น Premium Economy ของสายการบิน อี วา Air นะคะ ที่นั่งก็คือสบาย แล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้าคือมีพื้นที่นะ และ
Living in a hazy world, I just can't control the way you make me dance in the room like nobody's watching, no, just our bodies, you and me. When the night is over, say you just can't control the way you feel with me, but I can tell.
มาถึงไต้หวันแล้วเราก็ต้องกิน beef noodles นะคะ ไม่งั้นจะเหมือนว่ายังมาไม่ถึง อุ๊ย หอมนะ แต่ทำไมมันดูไม่แซ่บซ่านเลยอะ
น้ำมันมากแม่ ลิ้นลวก
อืม
อร่อยแต่มัน
อืม
Patiently for you before I leave.
คนจีนมันทำไก่อร่อยแบบ
อืม
ดูดเลือดไม่ไหว เลยร้อน
My kind of party, no drinking, just
ใช่ร้อนมาก อาหารแบบปังทุกมื้อแบบ Chicken with penne.
Thinking, but I, I'm kinda shy, I don't look it.
Ooh, flawless, not like perfect, more like effortless.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือผ่าน custom ออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้โดนถามคำถามแบบแอบเยอะนิดนึงเราไปที่ไหนบ้าง พักกับใคร แล้วเราก็บอก plan เราคร่าวๆใช่ไหมว่าเออเราอยู่ซานฟรานสี่วันนะ แล้วเราก็จะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เสร็จเราก็จะกลับมาอยู่ แอล เอ นางก็จะถามว่าแบบเออแล้วเราพักอะไรที่ไหนบ้าง ซึ่ง แอล เอ อ่ะใจไปพักกับคนรู้จักของป๊าป๊านะคะ เขาก็เลยขอพวกแบบที่อยู่อะไรต่างๆไปเออเราจะไปเที่ยวดิสนีย์แบบสองวันใช่ไหมเขาก็ขอดูตั๋วว่าแบบเอ้ย you book อยู่อะไรมาหรือยัง
อาจจะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงมากันสองคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นตั๋วดิสนีย์แลนด์มีสามตั๋วใช่ไหมแล้วเขาก็เลยแบบ who's the แบบ third person
เออ who's the third person ซึ่งเราก็บอกอ๋อเป็นพี่ชายนะ จริงๆ พี่ชายเราอ่ะเรียนที่นี่อยู่แล้ว เรียนที่ State U ก็เลยบอกไป พอเขารู้ว่าเออพี่ชายเรียนที่นี่ด้วย ก็เลยคราวนี้ก็ยิ้มแย้มง่ายเลย
เขาก็เลยแบบเออ
แล้วก็ถามว่าแบบเอาเงินมาเท่าไหร่ เราทำงานอะไรกัน เออ ก็เลยบอกบอกธุรกิจที่บ้านไป ตอนนี้เราอยู่ที่ level สองนี่เขาจะเขียนหมดเลยนะคะ level สาม level สองอะไรมีอะไรบ้าง ถ้าอย่างที่บอกของเรามันจะเป็นพวก ride app pick up เนี่ยก็จะต้องไปที่ level สามนะ ตอนนี้ก็ออกมานอกสนามบินแล้วนะคะ ใจมารอ Uber อยู่สำหรับใครที่อยากที่จะนั่ง Uber นะคะ จริง ๆ มันมีพวกแบบ train อะไรอย่างเงี้ยอยู่ใน station เลยสามารถที่จะเดินไปได้ง่ายๆ คือตอนที่เราเข้ามาเราจะอยู่ที่ International Terminal แต่ว่าเราจะอยู่ชั้นที่มันเป็น Arrival ก็คือฝั่งขาเข้า จะต้องขึ้นมาที่ชั้น สาม ซึ่งเป็นชั้น Departure นะคะ แล้วก็ออกจากตัวตึกมาข้ามถนนมานะคะ มันจะเป็น drop off zone ต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีเขียน number zone เราจะต้องมาดูว่าเราอยู่ที่โซนที่เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาที่เราใส่เข้าไปใน Uber เขาจะถามให้เราเลือกเลย เราอยู่ที่โซนไหนนะคะ Uber เขาจะได้มารับเราถูก ก็ให้มาดูที่ป้ายเองเนาะว่าแต่ละคนอยู่ที่ไหน อย่างส่วนตัวจ้ายตอนเนี้ยจ้ายอยู่ที่โซน สิบสี่ นะคะ
I wrote a ballad inside of her body, shawty sang perfectly syncopated with me. Mm. I
แต่อันนี้คือดีนะ เพราะว่าคือมันไม่ต้องมี key ไงคือสมมติว่าใครจะกลับมาห้องก็กลับมาได้คือ but you need to know our แบบ code ห้องเล็กกระจุ่มกระจิ๋มน่ารักมาก มันได้ feel แบบเด็กหอฝรั่งมากๆอะแล้วจะบอกว่าตึกอะคือตั้งแต่ที่เปิดลิฟต์ออกมาใช่ปะที่มาถึงชั้นชั้นที่เรานอนอะเปิดมาปุ๊บคือแบบกลิ่นมันเหมือนกับตอนที่จ้ายไปเรียนซัมเมอร์ที่อังกฤษอะคือตึกเป็นกลิ่นแบบนี้เลย
ตอนเนี้ยที่เราดมอ่ะกลิ่นหอเราอ่ะก็กลับมาใช่
ก็เป็นกลิ่นนี้ คือห้องอะมันเล็กแต่ว่า location อะคือดีสะอาด คือราคาสมมติใน range ที่เท่ากันอะอย่างที่อื่นเนี่ยมันอาจจะนอนได้แบบสองคน หรือถ้าจะสามคนอะคนที่สามมันจะไม่ได้นอนเป็นเตียง มันจะเป็นนอนที่เป็นแบบ sofa bed อะไรเงี้ย แต่ว่าที่เนี่ยก็คือได้แบบสี่เตียง แต่โอเคมันก็จะเป็นเตียงแบบเตียงสองชั้น ค่อยว่ากันว่าใครจะนอนไหน เพราะว่าเราจะนอนสามคนแล้วมันจะมีเตียงอันนึงที่ว่าง ซึ่งจะต้องไว้วางของเพราะว่าห้องมันค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็คือเอากระเป๋าใบใหญ่มาสามใบ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใบเล็กอีกสามใบ เพราะว่าเดี๋ยวเฮียมาด้วยคนหนึ่ง
I wrote a ballad inside of her body, shawty sang perfectly syncopated with me.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็settle down กันแล้วนะคะ เดี๋ยวจ้ายจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเพราะว่ามี dinner reservation ตอนหนึ่งทุ่ม ซึ่งตอนนี้มาประมาณหกโมงครึ่งแล้ว แต่ว่าดินเนอร์เนี่ยร้านมันใกล้มากสามารถเดินมาจากโรงแรมประมาณ สาม นาทีเนาะแล้วนะคะ John's Grill Steak and Seafood
ร้าน John's Grill เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองซานฟราน มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด เรียกว่าเป็น San Fran Tradition เลยนะคะสอง dish แรกนะคะจะเป็น clam chowder ก็คือซุปครีมหอยกับ tortellini เป็นพาสต้าเกี๊ยว สอดไส้เป็น sun dried tomatoes กับชีสแล้วก็ basil นะคะ ตัว tortellini คือแบบอร่อยมาก หอมนัวไม่เลี่ยนลงตัวมากๆ แต่ chowder จ้ายเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวนะคะ ตัวซุปเนี่ยก็จะทานคู่กับ rye bread เป็นขนมปังธัญพืชนะคะ น้องจะแข็งๆนิดนึงแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆ เนื้อแป้งคือดูดซุปดีมากก็จิ้มทานคู่กับซุปนะคะ main ของเราวันนี้สั่งเป็น Surf and Turf นะคะ Surf เนี่ยมีความหมายว่าทะเล Turf มีความหมายว่าพื้นดิน ก็คือเป็น dish ที่มีทั้งซีฟู้ดแล้วก็สเต็กอยู่ในจานเดียวค่ะ filet mignon นะคะ จะเป็นส่วนเนื้อจากปลายของ tenderloin ตัวนี้จะมีเปอร์เซ็นต์มันที่น้อย เนื้อนุ่มลายสวย จานนี้คือแบบละมุนลิ้นมาก จบท้ายด้วยขนมหวานนะคะ ทาง host ที่ร้านเนี่ยเป็นคนไทย ก็เลยสั่งเป็น on the house มาให้นะคะ เป็น caramel custard อร่อยมากคือไม่เหม็นไข่เลย
I could give you every clue, but you
Good morning day two ค่ะ วันนี้เราจะไป sightseeing ที่เป็นไฮไลท์ต่างๆในเมืองนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องไปหาอะไรกินก่อน ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปกินคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า Roxanne Cafe อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ เดินไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ
All innocent, confident, don't know any better, but the feeling's so good. World's turned inside out, oh yeah. Will they ever come down? Yeah. Oh, Beverly, I don't think I could ever look back.
นี่นะคะที่นี่เขาก็จะเป็นแบบพวก breakfast basic ต่างๆ มี omelette sandwich pancake อุ้ยน่ากินอ่ะ ไอตัว bruschetta
ร้านเชียวเหรอ
All innocent, confident, don't know any better, but the feeling's so good. World's turned inside.
Can I get the corned beef sunrise or with muffin? English muffin. Thank you. Thailand. Thank you. เราสั่งมี calamari ไปหนึ่งเอ่อมี corned beef sunrise มันจะเป็น corned beef เป็น homemade ของเขา แล้วก็ on แบบ toast chicken piccata มันเป็นอะไรนะ ก็คือ chicken breast แบบ sear ก็เจเจสั่งเป็น spinach salad
เดินลงลอมบอด แซวแล้ว
Calamari ดี ร้านนี้นะคะออกมาที่ เก้าสิบเก้าจุดสามเก้า แล้วก็ทิปไปก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอล นี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถ tram ไปลงที่ Lombard Street เราต้องไปที่เขียนว่า Hyde นะคะ H Y D E การขึ้นรถ tram มันจะมีสองฝั่งของถนน เราต้องดูดีๆว่าไปฝั่งไหน เมื่อกี้ใจถามแบบเจ้าหน้าที่ก็เลยอ่ะรู้ว่าต้องยืนฝั่งนี้ถูกแล้ว ดูให้ดีๆนะคะว่าไปขึ้นตรงไหน แต่ว่ามันจะมีป้ายบอกอยู่ว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันเป็น stop
Will they ever come down? Yeah. Oh, Beverly, I don't think I could.
ลงจาก tram มาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึง Lombard Street แล้ว ซึ่งเป็นถนนที่คดเคี้ยวที่สุดในโลกมาเป็นซิกแซกเลยแต่ว่าตอนนี้มองจากข้างบนเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะจะคิดว่าเราคงต้องค่อยๆเดินเลาะลงไปแล้วถ้าถ่ายขึ้นมาน่าจะสวยกว่า
ที่ทุกคนต้องมาถ่ายกับบ้านหลังนี้ บ้านหลังสีฟ้าน่ารักมาก เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะ
Shine when the sun is high.
ตอนนี้เรานั่ง Uber นะคะ ต่อมาจากตรง Lombard Street แล้วก็มาอยู่ที่ Palace of Fine Art คนมันสวยมาก อันนี้มันจะเป็นตึกสไตล์พวกกรีกโรมันนะคะ มาถ่ายรูปที่นี่ทำคอนเทนต์น่ารักมาก
Oh, innocent, confident, don't know any better, but the feeling's so good. World turned inside out, oh yeah.
Palace of Fine Arts ถูกสร้างขึ้นช่วงปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เพื่อเป็นสถานที่จัดหนึ่งในนิทรรศการงานศิลปะที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา ตอนนั้นเนี่ยมีผลงานศิลปะถึง หมื่นหนึ่งพัน ชิ้น ไม่ว่าจะเป็น paintings photographs sculptures ที่เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่องานนั้นงานเดียว แล้วก็ไม่ได้ใช้สถานที่นี้ ก็คือเก็บเป็น history ของเมืองซานฟรานนะคะใจแนะนำให้มานะ คือมันแบบใหญ่และสวยมาก ดูฝีมือการสร้างแล้วก็ความสวยงามของ architecture ในสมัยนั้นค่ะ
นี่นะคะ Painted Ladies ก็คือเป็นบ้านสีสีเรียงกัน เป็นบ้านสไตล์แบบ Victorian แต่ว่าคือมันมีแบบต้นไม้ตรงข้างหน้าซึ่งใหญ่มากแล้วมันก็เลยเหมือนบังบ้านนะคะจ้าคิดว่าต้องขึ้นไปถ่ายจากข้างบนตรงข้ามกันอ่ะมันจะเป็น park ก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปข้างบน แล้วก็ถ่ายออกมาจากข้างบนนะคะ จะได้เห็นบ้านให้ครบเนาะได้เจอจุดดีแล้วก็คือขึ้นมาที่ park ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เดินเลยมาตรงนี้นะคะ มานั่งหันหลังแล้วก็ถ่ายลงไป อันนี้มันจะเก็บภาพแบบบ้านได้ครบทุกหลังเลย
Uh, Ultra mega hyper boy, Papa one up overjoyed. Serpent, I can't serpent take. They claim grace, but serpent fake. Ooh, I know my worth.
ตรง Painted Ladies เมื่อกี้นะคะ เราจะเดินไป Hayes Valley คือมันเป็นย่านแบบถนนเส้นหนึ่ง มีร้าน hip hip ร้านเสื้อผ้าวินเทจอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะไปหาของกินนะคะคือเอาจริงๆอ่ะ ตอนเนี้ยมันเพิ่งแค่บ่ายสองเอง ถ้าตามตารางจริงๆแล้วว่าจะต้องมียัด City Hall เข้าไปด้วย แต่ว่าคือแอบเหนื่อยนิดนึงอ่ะ เพราะว่าเดินทางมาแล้วก็เหมือนเมื่อคืนแบบนอนไม่ค่อยหลับกัน คือตัว Hayes Valley อ่ะมันใกล้มากเดินไปแค่ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองเดินไปดูก่อน
Sunset.
Change of plans นะคะทุกคนก็คือมาเดินดูตรง Hayes Valley แล้วสรุปอ่ะคือมันก็เป็น neighborhood หนึ่งจะเป็นบ้านคนแล้วก็มีร้านอาหารประปรายนะคะ แต่ว่าคือณตอนเนี้ยเพิ่งสามโมงเย็นร้านมันก็เลยยังไม่เปิด เรียก Uber กลับโรงแรมไปก่อน แล้วก็จะไปเดินเล่นแถวโรงแรมเพราะว่าตรงย่านที่จ้าอยู่อ่ะมันก็คือเป็นเมืองเลย ก็เดี๋ยวดูอีกทีอาจจะแบบเดินหาอะไรกินในตัวเมืองหรือว่าอาจจะไปไชน่าทาวน์นะคะ
เข้ามา
Three ninety-five. Uh, yes, we do it right here.
ไหนดูดิทำอะไรดิ
Baby got me seeing stars like it's Griffith. Sinking neck deep, cost of my vision. I caved inside.
Oh, very nice. I'll take that.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ช็อป Burberry นะคะ อันนี้ which mall is this?
Westfield Mall in San Francisco, California.
นี่ริชาร์ดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วอยากจะมาช็อปที่ Burberry ก็มาเจอกับริชาร์ดได้นะคะ He's so sweet.
ออกมาจากห้าง Westfield แล้วนะคะ ก็คือเฮียได้เข็มขัดไปหนึ่งแล้วก็เจ้ได้กระเป๋า ส่วนใจไม่ซื้อของค่ะ เพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> ตอนนี้ก็คือเริ่มหิวแล้วนะคะ เพราะว่าสรุปวันนี้เรากินไปแค่มื้อเดียว ก็คิดว่าจะไปหาอะไรกินที่ไชน่าทาวน์นะคะ หาร้านก๋วยเตี๋ยวไว้ชื่อว่า Noodle King ก็จากตรงห้าง Westfield เดินไปประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ ตอนนี้อากาศมันดีแล้วก็แบบไม่ได้หนาวมากก็เลยเดินไปแล้วกัน จริงๆอ่ะมันมีตัวมูนี้จะไปเปิดสถานีที่ไชน่าทาวน์นะคะ แต่ว่าเปิดพรุ่งนี้ก็คือวันนี้มันยังไม่มีมูนี้ไปลง
Curious heart, love by the sovereign. No better than me before His Royal Highness. Now we're here.
เดินแอบน่ากลัวนะ แต่ว่าโชคดีนะคะ เพราะว่ามีคนอยู่ข้างหน้าเราสองคนเราก็เดินไปด้วยกัน แต่ว่าแถวเนี้ยจะมีคนไร้บ้านเยอะมาก ต้องระวังตัวดีๆนะทุกคน อย่างใจก็เอาเป้มาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็กอดไว้ เดินมาฝั่งนี้ปุ๊บกลายเป็นไชน่าทาวน์ แล้วนะ
I can't stand the thought of you, even from your point of view. 어쩔 수 없어, you can change your
นี่ ร้านที่เราหามานะคะ Spicy King
It's the things you chose to do. Countless nights spent crying over you.
เมนูคือแบบน่ากินมาก จริงๆไอ้พวกนี้คือน่ากินเลย
มาแล้วนะคะจานแรกมาโบใหญ่มาก
เขาบอก
ซดน้ำซุปอะไรได้
วาเจียวจำได้เลย
อืม
อุ้ยเออพอเนื้อออกไปก็ไม่เยอะมาก
คน
อืมคุณแป้งเขาอร่อยมาก ถ้ากินอันนี้ มันเหมือนไปเคี้ยว
มื้อวันนี้นะคะออกมา แปดสิบห้าจุดสามสอง ราคาน่ารักมากท้องจะแตกอยู่แล้ว Good morning ค่ะ วันนี้ day three นะคะ วันนี้ตอนเช้าเราจะไปเที่ยวคุก Alcatraz กันนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังนั่ง Uber ไปลงที่ Pier สามสิบสาม เพื่อที่จะไปขึ้นเฟอร์รี่จากตรงนั้นนะคะ เมื่อคืนเราเพิ่งทำการ book ตั๋วต่างๆไป ก็ตกมาคนละ ห้าสิบจุดหนึ่งห้า ก็ สาม คนรวมออกมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
Golden Gate อยู่ข้างหน้า
อุ้ยสวยอะ
หลังจากที่ซื้อตั๋วออนไลน์นะคะ เราจะได้ confirmation ส่งมาทางอีเมล ก็เอาไปยื่นให้ที่ Will Call Center นะคะ เขาก็จะให้ตั๋วกระดาษกับเรามาค่ะ ตัวนี้ต้องยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะขึ้นเรือนะคะ เกาะ Alcatraz นะคะ หรือที่หลายๆ คนอาจจะรู้จักจากหนังเรื่อง The Escape from Alcatraz ที่มีนักโทษ สาม คนแหกคุก ที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบความมั่นคงสูงสุด ซึ่งไม่เคยมีการหาร่างของทั้ง สาม คน ไม่รู้ว่าสามารถว่ายน้ำข้ามฝั่งไปได้หรือเปล่า Alcatraz นะคะ แรกเริ่มในปี หนึ่งแปดห้าสี่ ทางรัฐบาลเนี่ยได้นำมาเป็นค่ายทหาร แล้วก็คุกสำหรับนักโทษทหาร บนเกาะจะมีตึกใหญ่นะคะ ที่เป็นห้องพักของครอบครัวทหารแต่ละคน ทหารก็คือนำครอบครัวมาอยู่แล้วก็เติบโตบนเกาะเลย หลังจากนั้นถึง แปดสิบ ปีนะคะ ในช่วงยุค หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ ช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำมากทำให้เกิดอาชญากรรมวุ่นวายไปทั่วประเทศนะคะ เกาะเนี่ยก็ได้ถูกนำมาใช้เป็นเรือนจำที่มีระบบความมั่นคงสูงที่สุดสำหรับนักโทษคดีร้ายแรงค่ะ ต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ที่ สาม นักโทษแหกคุกนะคะ ตามหนัง Escape from Alcatraz หลังจากนั้นไม่นานคุกก็ปิดตัวลงนะคะ เนื่องจากอาคารเนี่ยทรุดโทรมมาก ตอนนั้นเนี่ยรัฐก็คือมีงบในการบำรุงรักษาไม่พอก็เลยปิดตัวลง หลังจากที่เกาะถูกทิ้งร้างนะคะ การยึดครองเกาะจากชาวพื้นเมืองอเมริกัน หรือที่สมัยนั้นเรียกว่าอินเดียนอเมริกันนะคะ โดยการยึดครองตอนนั้นเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจำนวนมากเลย มีการบริจาคข้าวของอาหารแล้วก็เครื่องใช้ แต่นานวันกระแสตื่นตัวของการช่วยเหลือเนี่ยก็น้อยลงเรื่อยๆนะการใช้ชีวิตบนเกาะกับอาคารพังๆเนี่ยก็เป็นไปได้อย่างขัดสนแล้วก็ลำบากมากๆ สุดท้ายในเดือนมิถุนายน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ทางรัฐบาลเนี่ยก็เข้าจับกลุ่มชาวพื้นเมืองที่เหลืออยู่แค่ สิบห้า คน สรุปก็คือชาวพื้นเมืองอเมริกันสามารถยึดครองเกาะไปได้เพียง สิบแปด เดือนเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้กลับมาจากเกาะอาราคาอาราคา
อาราคา
แล้วนะคะ เฮ้ยอาราคากลับมาจากอาราคา หิว ก็กำลังเดินจาก Pier สามสิบสาม ไป Pier สามสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวเล่นแล้วก็ทาน lunch เราดูร้านไว้ชื่อว่า Fog Harbor
Ooh, flawless, not like perfect, more like effortless, subconscious. It's like all of the atoms that
Coming together to bring us a goddess, chasing a chip, undefeated with a drip. I reckon I never would skip. I know that I trip and I almost fell into a pit, but I'm trying to get back on the tip, tip of the top, tip of the iceberg, cause I'm trying to be cool with you. Ice cold.
ตอนนี้เข้าร้านมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้โต๊ะตรงมุมตรงนี้ ข้างหลังก็มีวิวด้วย น่ารักมากเลย สั่งอาหารไปเยอะมาก สั่งปลาไปสองเมนูนะคะ มีสลัด มี clam chowder แต่ว่าสเต็กอะคือโต๊ะข้างๆอะเพิ่งมาเสิร์ฟแล้วแบบน่ากินมาก คิดอยู่ว่าแบบจะสั่งเพิ่มดีไหม แต่ว่าตอนเนี้ยจริงๆมันก็คือเยอะแล้ว เพราะว่ามันมีปลามาสองอย่างแล้วนะคะ อ๋อเราก็สั่งเอ่อตัวไอ้นี่ไปด้วยเอ่อ oyster นะคะ ครึ่งโหลก็หกตัวคนละสองตัว
I I could give you every clue, but you don't need someone to spell it out for you. I wanna go up with you to the top, to the top, to the top.
อืม
And if you're down with it, we can ride.
อิ่มกันเรียบร้อยนะคะ มื้อนี้ออกมาประมาณร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ให้ทิปส์ไปตกออกมาประมาณร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ชอบไหมคะ อร่อยเนาะ จริงๆวันนี้คืออร่อยทุกอย่างยกเว้นตัว clam chowder ซึ่งแปลกมากเพราะว่าเขาอะโฆษณาเลยว่าเขาอะเป็น clam chowder ที่อร่อยที่สุดใน San Francisco แต่พูดตรงๆว่าเป็น clam chowder ที่แบบอร่อยน้อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา ก็ไม่มีรสชาติอะเหมือนลืมปรุงบอกไม่ถูก แต่ว่าอาหารอย่างอื่นที่สั่งมาคืออร่อยทุกอย่าง
Ultra mega hyper boy, Papa one of overjoyed. Serpent, I can serpent take. They claim grace, but serpent fake. Ooh, I know my worth, I know I'm worth more than what I deserve. I'ma feed all of my kinfolk. Bellies be large, what's in my mind, la la. Baby get dollars.
แบบตั้งไม่ถูกอ่ะ
อร่อยอะไรขนาดนี้
Walk in the room, it's your dime, money on my mind, money on my mind. I could give you every clue, but you don't need someone to spell it out for you. I wanna go up with you to the top, to the top, to the top. And if you're down with it, we can ride till the moon drops. You're so effortless, comes to mind when I think about you.